ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mario X Motor นะครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันราคา 298,800 บาทนะครับ เงินเดือนประมาณ 14,000 45,000 ออกได้ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ชุดแต่ง แต่งมาให้แล้วนะครับ รับประกันสูง ๆ ไปเลยนะครับ 1 ปี 10,000 กิโล นี่เลยนะครับ เป็น Civic FD ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1.8 แล้วก็ปี 2009 เอาละครับ เรามาดูที่บอดี้กันดีกว่านะครับ บอดี้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นบอดี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ สีนะครับเป็นสีเทากันนะครับ แล้วก็ลงเล่มเป็นสีเทานะครับอ่ะมาดูที่กระจังหน้าดีกว่านะครับ กระจังหน้าเนี่ยคาดด้วยโครเมียม1เส้นนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับ หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ชุดเขาเรียกว่ากันชนนะครับ ก็ไม่มีไฟพวกไฟตัดหมอกมาให้นะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ไฮไลท์ของเขานะครับ เป็นตัว T37 นะครับล้อแม็ก T37 ขอบ 17 นะครับ แล้วก็ปียางอยู่ที่ปี 2019 นะครับ จัด fitment มาโอเคนะครับเขาเรียกว่า 2 นิ้วสอด คือเป็นรถที่จัด fitment ได้ไม่เหมือนใครนะครับ ใส่ยางโตๆล้อโตๆนะครับ แล้วก็เสริมด้วยสปอยเลอร์นะครับ น่าจะเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรนะ สายทำความเร็วนะครับ โอเค ต่อมาเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับตัว S นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มนะครับ ยังไม่ขึ้น pop-up มาอยู่ที่กระจกนะครับ กระจกเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ดีมากๆ ประตูนะครับ ประตูเดิมที่จับสีเดียวตัวรถ ตัวนี้บอกเลยนะครับ แต่งแบบซิ่งๆ สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่า Civic คันนี้สวยขนาดไหน ไปครับ เอาละครับ มาด้านหลังของ Civic ตัวนางฟ้านะครับ หรือเรียกกันว่า FD นะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยดูสปอร์ตดูซิ่งมากๆนะครับ ด้วยสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ที่สูงนะครับ ก็ดูซิ่งดีนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสำนักของตัวนี้ครับอ่ะต่อมานะครับ เรื่องของไฟนะครับ ไฟเป็นไฟ2ก้อนนะครับ ไฟ2ก้อนเลยนะครับ ก้อนหนึ่งอยู่ที่ตัวรถบอดี้นะครับ อีกก้อนหนึ่งอยู่ที่ฝาท้ายนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไปติดกล้องเรื่องของกล้องหลังอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังเนี่ยสามารถติดได้นะครับ หรือบอกนะครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟเบรกนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ที่ตัวด้านในด้วยนะครับ ก็โอเคนะอ่ะผมเปิดด้านหลังให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับนี่ อ่ะ นะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็เป็นด้านหลังแบบเดิมๆนะครับ แล้วก็มีการเจาะเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะครับ ถ้าไม่เจาะนี่เดี๋ยวอาจจะบินนะครับ เกาอย่างเดียวไม่น่าจะอยู่ นะครับอ่ะพื้นที่ด้านหลังนะครับ ในการเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับทำให้ดีแล้วก็สะอาดมากคือรถเดิม นะครับอ่ะซีลเดิม นะครับยางอะไหล่แม่แรงพร้อม จบเลยนะครับ ด้านล่าง นะครับ ด้านล่างของเขาโอ้โหขึ้นชื่อด้วย Civic นะครับ Civic เนี่ยด้านล่างเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องของ ตัวพ่นกันสนิมนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เกือบหมดนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้โคตรคุ้มนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับสำหรับตัว FD 1.8S นะครับ ปี 2009 ว่าด้านในเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 เนี่ยสวยขนาดไหนไปดูครับ โอ้โห นี่หรือรถปี 2009 ด้านในอย่างใหม่นะครับ แจ๋วมากเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกุญแจนะครับ ก็สตาร์ทเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ มันก็จะเหยียบแบบว่าพุ่งๆหน่อย นี่ โอ้สนุก นะครับมาเริ่มที่พวงมาลัยก่อนดีกว่านะครับมัวแต่สนุกพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction ดียังไงนะครับ ก็จะมีเรื่องของปุ่ม entertain นะครับที่อยู่ด้านซ้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาเสียงเลื่อนเสียงนะครับโหมดต่างๆอยู่ด้านซ้ายนะครับสะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็พวงมาลัย สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าคนกำลังละเลยนะครับ นี่เลย นี่ ปกติบนท้องถนนก็เริ่มจะไม่ค่อยมีใครบีบแตรนะครับ เพราะว่าพอเราบีบแล้วมันจะเกิดปัญหา อ่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นตัวดิจิตอลผสมกับอนาล็อกนะครับ ก็ดิจิตอลก็จะเป็นเลขนะครับ แบ่งแยก layer ได้ชัดเจนนะครับ เลขก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เข็มก็อยู่ด้านล่าง ค่อนข้างที่จะดูดีนะ แล้วก็สวยอยู่ยังสวยอยู่นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 170,000กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับ รถปี 09 เลขไมล์น้อยมากนะครับ ยังไม่ถึง 200,000 นะครับ แล้วก็เรื่องของการวางของเนี่ย Civic นี่ทำได้ดี นะครับ แล้วก็สะอาดปี 09 คือสะอาดมากคันนี้ แล้วก็ยังใหม่อยู่นะ โอเค เพลงบ้างดีกว่านะครับ เครื่องเล่นเพลง ผมเปิด FM โอ้โห พอแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปโดนดราม่านะครับ ก็ เล่นสามารถเล่น AM FM CD AUX นะครับ เสียดายที่ยังไม่เป็นหน้าจอนะ แต่ว่าสามารถซื้อหน้าจอมาติดเพิ่มได้นะครับ โอเค แอร์บ้างดีกว่านะครับแอร์มี เขาเรียกว่าตำหนินิดหน่อยนะครับ เรื่องของตัวปุ่มเปิดนะครับนี่นะ มันใช้เยอะอ่ะ มันก็เลยถลอกตามสภาพนะครับ แต่ว่าดูความแรง ดูความแรงนะครับ ความแรงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของการถลอกนิดหน่อยเอง อ่ะมาที่เกียร์บ้างดีกว่านะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีไล่ตั้งแต่ 1 2 แล้วก็ D3 แล้วก็ D นะครับ คือ เวลาเราขับรถขึ้นเขาหรือว่าต้องใช้กำลังที่สูงๆนะครับ สามารถไล่เกียร์ได้เลยนะครับ เบรกมือนะครับ อยู่ตำแหน่งใกล้ๆเกียร์เลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมา อยู่ใกล้ๆข้างๆเลย ปกติเราจะเห็นอยู่นี้นะ อ่ะก็มีรอยถลอกหน่อยนึง นะครับรอยถลอกนะ โอเคนะครับ กับราคาไม่ถึง 300,000 นะครับคันนี้ราคาไม่ถึง 300,000 คุ้มขนาดไหนนะครับรอยถลอกแค่นี้กับรถ สภาพแบบนี้นะครับ ที่ใส่ของนี่ โอ้โหผมเอามือใส่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหม กว้างนะ ดูนะครับ กว้างมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ของได้เยอะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ตแล้วนะครับ มีการโอบรัด แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ เหมือนหลังแข็งไปนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยนุ่มเหมือนรถปีใหม่ๆ นะครับอ่ะดูที่ อะไรนะ ที่บังแดดนะครับ ที่บังแดดมีกระจกทั้งสองฝั่ง แล้วก็สภาพสะอาดมาก คุ้มค่า ไฟไม่ต้องพูดถึงนะครับ ติดหมดทุกดวงเอางี้ดีกว่า นะครับ แล้วก็เรื่องของกระจกนะครับ ก็จะมีออโต้นะครับ1บานที่คนขับนะครับ ที่เหลือเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังของ Civic คันนี้ว่าจะนั่งสบายขนาดไหนไปดูครับ เอาละครับมาด้านหลังดีกว่านะครับ เอกสารเก็บก่อน ครับอ่ะด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยสบายมากนะครับ Civic ตัวนี้กว้างมากนะครับ คุ้มค่ากับราคาที่เสียไป นะครับ มันก็มีที่ รองมืออยู่เหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเอาไว้พวกกระดาษเช็ดชู่หรือว่าหมอนอะไรต่างๆนานานะครับ คือด้านหลังภาพรวมถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้ไปเปิดกระโปรงนางฟ้า โอ้โห นะครับ น่าจะเป็นที่คุ้นตาแหละนะครับ เครื่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นที่คุ้นตาของคนหลายๆคนนะครับ เนี่ยสภาพเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มีการทำความสะอาดให้นะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เลขไมล์170,000มีควันออกจาก ตัววัดน้ำมันหรือเปล่านะครับ ดูเลย มีไหม นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเลย ปิดเหมือนเดิมนะครับ สภาพ กล่องนะครับที่เก็บของเหลวนะครับ ไม่มีกรอบนะ ไม่มีกรอบ สภาพปี 2009 แล้วเราทำความสะอาดให้แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กับราคา 200,000 กว่าบาท 298,800 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ เริ่มต้น ถ้าได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนไปไม่พูดนะครับ จะคุ้มขนาดไหน อาจจะผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทก็ได้นะครับ สนใจทักมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของราคา Civic FD 1.8S อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 298,800 บาทนะครับ 298,800 บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าได้รับโปรโมชั่นนะครับ จะถูกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ได้รับประกันนะครับ บอกเลยนะครับ มากกว่า 180 จุดนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องของเกียร์ เรื่องของกล่อง ECU ครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ มีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ ยังไม่พอนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับ อ่ะหากสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องทางตรงนี้เลยครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผมปอนมาริโอ แล้วก็ทีมงานขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากน้อง FD 1.8S นางฟ้าสวยๆของเราด้วยนะครับ